มาดูวิธีการใช้งานกันเลยนะคะนี่ค่ะที่ชาร์จนะคะเราก็จะใส่เข้าไปแบบนี้เลยค่ะ นี่เลย สวยงามมากเลยนะคะแถมเป็นระเบียบเรียบร้อยมาดูวิธีการทำกันเลยนะคะวันนี้พี่อ้อมก็จะใช้ไม้แขวนเสื้อหนึ่งอันค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเรามาเริ่มกันเลยค่ะนี่นะคะจะจับเส้นที่อยู่ด้านล่างนะคะดัดขึ้นมาแบบนี้เลย นี่นะคะดัดให้เป็นมุมแหลมๆแบบนี้นะคะ นี่ค่ะให้ได้แบบนี้นะคะแล้วก็พับขึ้นมาแบบนี้ค่ะ เราก็จะพับแบบนี้นะคะสลับกันไปกันมาค่ะนี่เลย นี่นะคะ นี่ค่ะพี่อ้อมจะพับขึ้นลงขึ้นลงแบบนี้นะคะมาจนสุดไม้แขวนเสื้อที่อยู่ด้านล่างเลยค่ะ นี่เลยเราก็จะดัดไปก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะจัดทีหลังนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะก็จะได้แบบนี้นะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวพี่อ้อมจะจัดให้เข้าที่เข้าทางนะคะบีบมาแบบนี้เลย นี่ค่ะเมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะเดี๋ยวพี่อ้อมจะดัดขึ้นมาค่ะ นี่นะคะใช้คีมหนีบบริเวณนี้นะคะแล้วพับนี่ค่ะขึ้นมาให้เป็นมุมเก้าสิบองศาแบบนี้เลยอีกข้างหนึ่งทำเหมือนกันเลยนะคะ นี่ค่ะ พับขึ้นมาค่ะเขาก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวพี่อ้อมจะจัดอีกหนึ่งรอบนะคะให้สวยๆค่ะ นี่ค่ะตอนนี้พี่อ้อมก็ดัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแค่นี้เราก็จะได้กับที่เก็บที่ชาร์จมาดูวิธีการใช้งานกันเลยนะคะนี่ค่ะที่ชาร์จนะคะเราก็จะใส่เข้าไปแบบนี้เลยค่ะ นี่เลยสวยงามมากเลยนะคะแถมเป็นระเบียบเรียบร้อยด้วยนะคะแค่นี้ง่ายมากเลยค่ะที่เก็บที่ชาร์จของเรานะคะและก็ยังหยิบมาใช้งานได้สะดวกสบายด้วยค่ะคุณผู้ชมก็ลองนำไปทำดูนะคะ